สวัสดีค่ะ JK โน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่องของ JK โน ด้วยนะคะ บ้านชั้นเดียวค่ะ อยู่ติดถนนลาดยาง มีไฟฟ้าครบ พร้อมกับพื้นที่ขนาด สองร้อยสี่ ตารางวาค่ะ ทำเลสวยติดถนนลาดยางในหมู่บ้านเลยนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านพระ อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สองร้อยสี่ ตารางวา ราคา หนึ่งล้านบาทเท่านั้นนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ที่ดินแปลงสวยหน้ากว้าง ติดถนนลาดยางราว ยี่สิบ เมตรด้วยกันนะคะ เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามเลยทีเดียว ในบริเวณรอบบ้านมีต้นไม้ด้วยค่ะ ร่มรื่นเลยนะคะ มีต้นมะม่วงหลายต้น ให้ความร่มรื่นนะคะ น่าอยู่อาศัยค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชน มีเพื่อนบ้าน ไม่เปลี่ยว การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะทุกท่าน ส่วนบ้านนั้นต้องรีโนเวทนะคะ โดยรวมแล้วก็โครงสร้างยังดีอยู่ค่ะ มีมุ้งลวด มีเหล็กดัด เรียบร้อยค่ะ อยู่ห่างจากศูนย์ราชการจังหวัดปราจีน และสำนักงานที่ดินจังหวัดปราจีนประมาณ แปด กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้นครนายกนะคะ เดินทางสะดวก มีบริการด้านสินเชื่อให้ด้วย ท่านใดสนใจติดต่อทักไปได้ตามเบอร์โทร พร้อม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิป นัดหมายวันเวลาเพื่อชมพื้นที่ก่อนตัดสินใจนะคะ จะได้ชมบรรยากาศและสภาพแวดล้อมด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ